แม่จะมาซื้องัวขายงัวเลยครับเฮ็ด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามเมื่อในบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ตลาดชมพูบุตรร้อยเอ็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ห้าโทษเสาร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเปิดศักราชใหม่ตลาดงัวชมพูบุตรตลาดแตกพี่น้องเบิ่งแน่น
สัญญาซื้อขายก็ต้องใส่บัตรครับ
คือคักทั้งผู้ซื้อผู้ขายทั้งงัวทั้งควายหลายพี่น้องพูดอ่ะ โดยเฉพาะสายงัวสุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้องหลายแน่น หลังจากสัปดาห์สิ้นปีบ่หลายเบาบางแต่มื้อนี้แน่นพี่น้องเปิดศักราชมาแน่นอีหลีพี่น้องบ้านสว่างงัวงามสิได้พาพี่พาน้องเปิดราคาเป็นรายตัวไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่อ่าแฟนคลับแฟนเพจอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาเนาะพี่น้องเนาะทักทายไปทั้งแฟนคลับแฟนเพจทางสปปลาวพี่น้องอ่ะทักทายกันมาคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะเป็นจังไดราคางัวราคาควายทางสปปลาวก็บอกกันมาแจ้งกันมาเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะแฟนเพจอ่าครับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามอยู่ทางจังหวัดใด อากาศเป็นยังไงหนาวบ่ทางเพิ่นก็ทักทายกันมาพี่น้องให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปพายางพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกงามพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เพิ่นกำลังต่อรองกัน โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อครับเด้อแม่ลูกเนาะลูกแม่บ่
ผมว่าสิซื้อเพิ่นไหมครับ
โอ้กำลังสิซื้อโอ้เพิ่นกำลังต่อรอง
เพิ่นเพิ่นเอางัวถึกอยู่
โอ้ลูกแม่บ่ฮือ
ลูกเถอะครับ
โอ้ลูกเถิกเอ้ยพี่น้องเพิ่นกำลังซื้อขายกันลูกเถิกลูกพ่อใดซื้อมางามแต่เนาะ
นั่นแหละครับพอมัน
โอ้นั่นมีพอมาโชว์พร้อมปาดบักใหญ่ๆเดี๋ยวสิไปถ่ายถ้ำขออนุญาตถ่ายถ้ำเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พุ่นเพิ่นค่าควายผูอ้องัวผูอยู่ สี่สิบเจ็ดพอพัน ได้ผลงานมาโชว์พร้อมพี่น้องป้าสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเดี๋ยวสิไปหาพอพันเพิ่น อ่ะ พอพันบักใหญ่พี่น้องผู้ใดใหญ่อีหลีพอพัน อุ้ยพอพันมันพอพันแล้วพี่น้องมันจะนี่ ใหญ่งามผลงานก็ดี อุ้ยใหญ่ดีพี่น้องซื้อว่าจังไหนหน่อยพอพัน มาชมงัวงาม <laughs> อุ้ยเพิ่นซื้อว่าจังไดเนาะมาโพดเถอะงัวใหญ่งัวงามพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอด ปาดพอพันพี่น้องบักใหญ่พี่น้อง หยุดหยุดหยุดอุ้ยมันตื่นอยู่ ผูกไว้แล้วบ่เสือก <laughs> ผูกส่วนมันไว้แล้วบ่เสือก <laughs> อุ้ยพี่น้องบักใหญ่ สายใดเนาะพี่น้องจะมางามแต่ เพิ่นสายใดเนาะครับนี่ สายใดเนาะ
มันก็บ่ได้ถามมันนะครับเพิ่นสิบอกกันเพิ่นสิว่าตัวกันนะครับ
โอ้แต่ว่าใหญ่งามยาวตะหนอกตนโต อุ้ยถ่ายสูงร้อยหกสิบได้พี่น้องประมาณ โอ้เห็นละผลงานเพิ่นผลงานว่ามันเคเอพุ่นเด้สุดยอดอีหลีแข้งขาตนโตพี่น้องน้ำไตเบิ่งเครื่องเพิ่นปลายดำเบิดพี่น้องหน้าตาบื้ยตะหนอกตั้งตรงขาหน้าหลังตรงพี่น้องนี่คือลักษณะพ่องัวพอพันธุ์เพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้แสนหนึ่งครับ
สิบสิบหนึ่งเต็มอุ้ยแสนหนึ่งถ่วนๆพี่น้อง บามันใหญ่สีสันบ่ต้องห่วงบ่กล้าเข้าใกล้เพิ่น <laughs> บุ้ยโยก ป้าโทษพี่น้องแสนเต็มเต็มเพิ่นเปิดไว้แสนเพียงเพียงผลงานเห็นแล้วพี่น้องมึงหันนี่ลูกชายเพิ่นงามงาม สุดยอดเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูง
หัวหลุนมาแต่กำเนิดนะครับ
ได้เบิดใช่ก่อ
ก็ได้แจ้งครับ
โอ้ที พานงามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องพูดอ่ะ เอ้ยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อุ้ยแสนหนึ่งพี่น้อง ที่จริงราคาพอพันซ้ำนี่ถือว่าถูกมากเลยพี่น้อง
ครับถูกครับ
อุ้ยเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดสองสี่ครับ
เจ็ดสองสี่เพิ่นมาจากไส
ย่างตลาดครับ
ยางตลาดกาฬสินธุ์นี่ลูกไส้เพิ่นพี่น้องเบิ่งผลงานลูกไส้เพิ่น สุดยอดอีหลีพี่น้องสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกกันพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้ อ้าวมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆ งัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้อง แม่สาวเนาะ บุ้ยพี่น้องฟันน้ำนมอันนี้สายพัฒนาพี่น้องสายเลือดสูงแล้วพี่น้องหน้าตาตนโต เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะอุ้ย เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง เพิ่นมีใบนั่นใบอหย่างเนาะ โอ้มีใบเกิดลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบเกิดพร้อมเอกสารครบต้นโตสีสันตะนอกหลังเพิ่นตรง อุ้ยพี่น้องเขาตำล่าเลยพี่น้องน้ำไต้สุดยอดพี่น้องหางดีต้นโตดีเบ้ยง่วงงามแหละพี่น้องนี่ เขาเอิ่นว่าง่วงงาม พันธุกรรมสุดยอดเนาะอุ้ยสุดยอดสุดยอดท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยเปิดเท่าไหร่ลูก
ผมเปิดไป หกสิบแปดครับ
ป้าราคาง่วงหกสิบแปดพี่น้อง อยากแม่นสองปีที่แล้วเด้เนาะสองแสนขวมพี่น้อง เดี๋ยวนี้หกสิบแปดพี่น้องราคางัวเบิ้งที่ละพี่น้อง เหลี่ยมโตจัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าน้ำไต้ดีหลังดีหางจับสูงหลังตรงพร้อมพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดหกสิบ หกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยต่อรองได้อีกเพิ่นว่าได้มาตัวเดียวบ่ลูก โอเคเอาเพิ่นมาจากไสเฮ้อ
ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า หกหกสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าอุ้ยหกสิบแปดพี่น้องงัวงามงัวสายพัฒนา พันธุกรรมสุดยอดแล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบ มีเอกสารพร้อมเรียบร้อยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนได้ต่อรองได้เด้พี่น้องโอเคเลยแตะกอนนี่ราคานี่สองขึ้นพี่น้องสองแสนขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้เหลือหกสิบแปดพี่น้อง ผู้ใดมีเงินกับฟ้าวเก็บไว้พี่น้องพันธุกรรมดีๆจังสิอ่ะ ขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อุ้ยเบิ่งงัวงามทางพี่พี่น้องนี่แต่งัว ขออนุญาตครับผม อันสองตัวบ่ครับอะไรมากมื้อนี้ สองตัวเนาะ อันนี้ลูกผู้ใดเฮ้อ เค เอฟ สามหนึ่งบู๊สีพี่น้องเบิ่งสี สีสันเข้มแดงจึงคืงพี่น้อง ท่านทองบ่ งัวสิบหกเดือนป้านงัวสิบหกเดือนเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบแล้วความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นยาวอาลาด สูงโอ้ร้อยห้าสิบบวกเพิ่นว่าเบ้ยพี่น้องยาวใหญ่งามตะนอกเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตจัดหางจับสูงเข่าตำราสายพัฒนาพี่น้องงามพูดอะเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้อง สีสุดยอดเลยน้ำไตงามแข้งขาใหญ่พี่น้อง หนังหนาขาใหญ่หนังหนาซาใหญ่เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
นี่เปิดไปหกหมื่นครับ
หกสิบเพิ่นเปิดไว้อุ้ยราคาแม่พันหกสิบพี่น้องสายพัฒนาสายพันธุกรรมดีพี่น้องหกสิบ นี่เนาะแม่หนึ่งเนาะ แม่นี่ เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเลสพี่น้องแข้งขาตนโตเนื้อหนังตัวนี้เต็มพี่น้องเต็มเลยหางจับสูงหลังตรงตะนอกตั้งตรงขาหน้าหน้าตาตนโต อุ้ยสุดยอดพี่น้องเบิงพันธุกรรม เขาเอ่นว่างัวพันธุกรรมสูง ร้อยสี่สิบสองถ่ายมันพี่น้องเปิดบ้านนี่ ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าสิบเก้าเนื้อหนังมังสามาเต็มพี่น้องสวยงามหน้าตาเบิงพี่น้อง หน้าตาตนโต ลูกเจ้ากาเลสพี่น้องตะนอกเพิ่นพี่น้องตั้งตรงขาหน้าสี่เหลี่ยมโตเหลี่ยมจัดเลยพี่น้องงาม อุ้ยงัวงามพี่น้องสายพัฒนาสุดยอดสุดยอดห้าสิบเก้าหกสิบสองแม่สาวมิเติมงามพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
บัตรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปด อันอ่าอีหยังก็เฮือฟาร์มสารคาม จัง
เอสารคามครับ
เอสารคามเนาะโอ้ยสารคามฟาร์มงัวมีแต่สายพัฒนาเพิ่นใดมาแต่ละอาทิตย์นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องผู้ใดสนใจไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องอยู่สารคามเนาะมีแต่งัวงามพี่น้องเบิ่งเอาราคาพอต่อรอง ราคาจับต้องได้เบิดทุกตัวพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม ของในห้อยบ่ครับนี่เอาขออนุญาตด้วยครับผมท้องบ่ครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องงัวสายพัฒนางัวงามพี่น้องแข้งขาตนโตลูกตัวที่เท่าไหร่ฮะ
ที่สองในท้อง
ตัวที่สองในท้องยังสดๆอยู่พี่น้องลูกตัวที่สองในท้องเบิ้ง ขออนุญาตทางพี่เบิ้งสายพันธุ์เพิ่นพี่น้องสายพันธุ์พัฒนาหลังเพิ่นพี่น้องหางจับสูงตนโตลูกสองในท้องเพิ่นพี่น้อง อ่ะง่าวอาดลาดพี่น้องเบิ้งเขาเพิ่นแต่งมาเรียบอ่ะเขาธรรมชาติเด้เนาะ เขาธรรมชาติเด้พี่น้องโล้นธรรมชาติเพิ่นเดินสุดยอดสุดยอดท้องท้องพ่อใด
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ใส่เจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้พี่น้องอุ้ยสายเพิ่นกระดังเลยได้นี่เบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นนี่สายดังแล้วใส่กับ เค เอฟ สามหนึ่ง อีกสุดยอดสุดยอดพี่น้อง เปิดบานนี่
หกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่ในราคาทองนี่พี่น้องราคาท้องใส่กับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้พร้อม หกสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สดสดอยู่ลูกที่สองในท้องเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาจากไส
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาแม่นั่นแม่นอยู่บ่
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นนะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง
เก้าสามศูนย์ห้า
เก้าสามศูนย์ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดแม่ทองเด้พี่น้องใส่กับพอดัง เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้หกสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พ่อต่อรองพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมครับผมอ่ะอย่างต่อ ขออนุญาตครับผม มาเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องบุ้ยเนื้อหนังมังสาพี่น้องต้นโตแข้งขาหน้าตา สายพัฒนา พันธุกรรมสุดยอดพี่น้องเบิ่งต้นโตหลังเพิ่นตรง หางจับสูง สีบ่มีแป้วมีแมงพี่น้องสุดยอดเลยหน้าตาต้นโตลูกผู้ใดเหรอ
ลูกพี่ไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้องลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก หน้าหนาหย่นย่นพี่น้องนี่เขาเอิ้นนะหน้าหนาหย่นย่น ซี วาย ศูนย์ เก้า หกอุ้ยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอดท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้ย่าวอาลาด ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเด้พี่น้องพันธุกรรมสุดยอดอีหลีเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นกับเก้าพันพี่น้องเบ้ยราคางัว ราคางัวสายพันธุ์ดีสายพัฒนา พันธุกรรมสุดยอดห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้าโทษพี่น้องพ่อไปเขาคอกเขาค่ายเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ ได้มาตัวเดียวป่ะครับมันนี้
แม่นครับ
โอเคครับผมเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ หก หนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หก หก หนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สอง แปด เจ็ด ห้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อันยังจำบ้านเพิ่นบ่ได้สุวรรณภูมิบ่หรือหยัง
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเนาะเพิ่นมาจากสุวรรณภูมิพี่น้อง งามอีหลีเด้ของเพิ่นพี่น้องแต่ละตัวนี่บ่ต้องห่วงสายพันธุกรรมที่ดีทั้งนั้นอันนี้ลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หกพี่น้องห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้โอ้ยสุดยอดสุดยอด อันที่ของผู้ใดเนาะตัวนี้พี่น้องใหญ่ครับของผู้ใดเนาะเพิ่นเปิดไว้เพิ่นถูกผูกไว้พี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมแม่นี่ของผู้ใดฮือ
แม่นี่ของผมครับ
โอ้เท่าไหร่ฮือ
ท้องเปิดไปแปดหมื่นห้า
แปดสิบห้าปุ้ยมาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้อง
ครับ
งัวใหญ่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องผมเข้าใกล้บ่ได้มันถ่ายบ่เต็มเฟรมนี่
อดีตอดีตเคยขายไปแสนเจ็ดหมื่น
สุดยอด มันแมนอยู่พี่น้องปาดสูงร้อยหกสิบได้เนาะ
ครับ
โอ้ยใส่พอได้ไหว
ไอ้พอนอกที่ที่หนึ่งทับเจ็ด
โอ้ทีทีหนึ่งทับเจ็ดปาดใส่พอนอกได้พี่น้องราคานี่พอนอกในทองเพิ่นปา
ครับ
ด
ตำเสือตัวเอาลูกมันกับพ่อเหรอครับ
เนาะเอาลูกมันก็พอแล้วแต่อุ้ยแต่ว่าแม่มันก็พอแห้ง
แม่นตำเสือตัวลูกมันกับพ่อครับ ใหญ่งาม
ค่าผสมก็พอแห้งแหละเนาะ
ครับ
อุ้ย
ครับสมกันหลอดละ
ทีทีหนึ่งทับเจ็ดมันบ่ธรรมดาเด้พี่น้องสายนอกเลยเปิดไว้
แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันเพิ่นว่าเอาตะลูกมันก็พอแห้งแล้วคุ้มค่าแล้ว
ประกันตำหนิประกันทอง
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด
ครับ ประกันตำหนิ
อ้าวทบทวนเบอร์โทรอีกแน่เทื่อนึง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ หก หนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หก หก หนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สอง แปด เจ็ด ห้าแม่พันธุ์บักใหญ่ใส่ที่ที่ทับเจ็ดไว้พี่น้อง
ตัวนี้มันในเสื่องในตา พุ่นตัวหุ่นประกันทองให้เพิ่น
สุดยอดประกันทองพร้อมเรียบร้อยแม่บักใหญ่สูงร้อยหกสิบบวก
ตัวนี้มันม้วนถาม
แปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เบ้ยสุดยอดอันแม่นี่แฮงไปตาสื่อห้าสิบเก้านี่บ่ต้องห่วงอ้าวขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อครับผม อันแม่ลูกกันอยู่บ่หรือจังได
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกกันพี่น้องแม่ลูกลูกสาวงามงามพี่น้องเรื่องลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นบักใหญ่โคมใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นท้องอยู่บ่
ท้องครับสอง
แม่กระท้องแล้วสองเดือนป้าดแม่ใหญ่เด้อพี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบได้แม่เพิ่นพี่น้องพูดน่ะเบิ่งหน้าตาตนโตสีสันแม่เพิ่นพี่น้อง ท้องสองเดือนแล้วใส่พอได้ไว้ ใส่พอได้ไว้
พอมัน
อ่าพอใส่พอได้ไว้ในท้องเพิ่น
ใช่ว่ากัน
อ๋อมันมีใบมีเอกสาร เจ้าฮิวโก้พี่น้อง เอช พี ศูนย์ศูนย์หก เจ้าฮิวโก้ อุ้ยแม่ใหญ่แม่งามลูกสาว มาเบิ่งผลงานเพิ่น นี่ผลงานเพิ่นนี่พี่น้องนี่ผลงานเพิ่นก็สวยแล้วพี่น้อง เปิดแยกหรือเปิดเป็นโคม
เปิดเป็นโคมก็ได้ครับแยกก็ได้
คันโคมนี่เท่าไหร่
โคมนี่หกสิบสามครับ
สามตัวนี่พี่น้องในท้องเพิ่นนำเจ้าฮิวโก้ในท้องเพิ่นหกสิบสามพี่น้อง
หกหมื่นสาม
อุ้ยหกสิบห้าหรือหกสิบสามก่อน
หกสิบสามครับ
หกสิบสามพี่น้องนี่แม่นี่ว่าธรรมดาลูกสาวเพิ่นพี่น้อง แม่สาวใหญ่เลยเด้พี่น้องนี่หกสิบสามเพิ่นเปิดไว้แม่นั่นท้องแล้วใส่เจ้าฮิวโก้ไว้แล้วพี่น้อง บื้อหกสิบสาม ในราคาสามหัวใจเด้พี่น้อง บ่บ่แม่นธรรมดางามและผลงานในท้องเพิ่น รับประกันพร้อมเรียบร้อย
ครับ
เพิ่นมาจากไส
จากร้อยเอ็ดนี่ครับร้อยเอ็ดนี่
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหกเก้าสอง
หนึ่งหกเก้าสองแม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่ใหญ่แม่ท้องแล้วหกสิบสามเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม หอยออบขออนุญาตอีกเทื่อนึง มาเบิ่งแม่สาวหอยออบงามงามหน้าหนาหย่นย่นพี่น้องต้นโตเนื้อหนังบ่ต้องห่วงพี่น้องน้ำไตงามงามพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นเล็บเพิ่นเล็บนั่งฝ่าเขาเอิ้นเล็บจิกดีดีเนาะเล็บสวยพี่น้องนี่เขาเอิ้นเล็บสวยมีกำไลทั้งสี่ขาหน้าตาตนโตแม่สาวน้อยหอยออบได้มาแต่ละโตบ่ต้องห่วงพี่น้องงามงามเบิดเครื่องดำหางดีเนื้อหนังดีครับพี่น้อง บรรยายความสวยบ่ได้หรอกมันสวยอีหลีพี่น้องหลังตรงสี่เหลี่ยม นะครับผมพื้นผ้าตามตำราของบามัน สุดยอดเลย เปิดบานี่ห้อยออฟ สามหมื่นบาทพี่น้องสามหมื่นถ้วนเพิ่นเปิดไว้ห้อยออฟเพิ่นเปิดไว้ราคาพ่อต่อรองพี่น้องราคาเกษตรกรเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เลยพี่น้องนี่สามหมื่นถ้วนเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยออฟ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์เนาะโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยออบได้สามหมื่นต่อรองเอาพี่น้องแม่แม่สาวสวยๆพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม มาขออนุญาตทางพี่น้อง
ไฟก็อยู่จักไฟไฟเหลี่ยดูนี่
หอยมี่สวัสดีครับมาพอพบพ่อกับหอยมี่อยู่ตลาดชมพู่บุตรได้แม่ลูกมาบ่ อันอันนี้ลูกสาวบ่ลูกสาวเพิ่นมาโพดพี่น้องลูกสาวบ่ทันได้ใส่เข้าอยู่แต่ว่าโตใหญ่โตงามแหละพี่น้องสีสุดยอดเลยน้ำไตดีดี เอาไปสนเข้าเลี้ยงแยกได้เลยเนาะโอ้ยแม่สาวงามอยู่เลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสีกาบไรสีนวลๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องใจลูกงามงามพี่น้อง ของหอยมีเพิ่นพี่น้องอุ้ยงามลูกสาวดีแม่เพิ่นท้องแล้วบ่
ท้องว่างครับท้องว่าง
โอ้แม่ยังท้องว่างเอาไปใส่พอดังๆเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นพี่น้องงามดีโอเคเลยโคมนี่เปิดเท่าไหร่
ห้าหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นกับสามพันในราคาที่แม่ลูกสาวงามงามเลยพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสวยดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามคักลูกสาวเพิ่น อุ้ยพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น ได้จักเดือนแล้วคือบ่ทันได้ใส่เข้าบ่ทันได้ใส่เข้าอยู่หาเดือนครึ่งพี่น้องอุ้ยพี่น้อง เอาไปแยกขายนี่สุดยอดเลยเด้นี่เอาไปต่อยอดเลยได้เลยเด้นี่แม่สาวงาม ห้าสิบสามกับแม่ แม่นี่เอาไปใส่พอดังๆจ่ายลูกนี่ผลงานจ่ายลูกเพิ่นของหอยมีใดมากมื้อนี้
ครับ
อันแม่นั่นแม่นอยู่บ่
แม่นเลยกับแม่นครับ
โอ้ไปไปเบิ่งแม่นั่นก่อนนะ
สามหมื่นแปดแม่น
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยแม่สาวเฮ้ยมาแล้ว
บ้านเราตัวนั้น สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วอุ้ยสามสิบแปดสี่เดือนแล้วเด้พี่น้องสายพัฒนาเด้พี่น้องอุ้ยเบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นพี่น้องบ่ธรรมดาท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้เบิ่งพี่น้องสีสันจัดจ้านแห้งพี่น้อง อุ้ยงามมี หอยมีใส่พอได้ไว้นี่
อันนี้ก็ท่านนี่พอยังรู้ว่าท่านนี่เนี่ยทัดปานไหน
อ๋อบ่ทันแน่ชัดเพิ่นว่าบ่ทันหูว่าแม่เพิ่น โอ้บ้านสว่างงัวงามเด้อ ฝากน้ำเด้อครับผม สามสิบแปดหรือสี่สิบแปดก่อน โอเคครับขอบคุณหลายๆสามสิบแปดพี่น้องเบิ่งหน้าหนาหย่นหย่นสีสันจัดจ้านมากเลยพี่น้องสีแดงน้ำไตงามเล็บดีพี่น้องสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ในราคาทองนี่พี่น้องประกันทองสี่เดือนแล้วพร้อมพี่น้องสุดยอดเลยสามสิบแปด กับห้าสิบสามเนาะ
ครับผม
แม่ลูกอุ้ยของหอยมีได้มากมื้อนี้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยมี
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่สุดท้ายเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยงามของเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจโทรมาต่อรอง
มาเลยครับ
เอาโคมนี่หรือจะต่อใส่กันกับตัวนี้แห้งถือ
แห้งครับแห้งถือ
เอาไปใส่กันเป็นชุดเลยเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อให้มันมานครับผม ขออนุญาตครับผม ได้มาสองตัวบ่ลูก
แม่นครับ
อันนี้ท้องบ่
ย่างครับผสมได้สองเดือนครับ
โอ้เพิ่งผสมโอ้ต้นโตเพิ่นพี่น้องต้นโตน้ำเลี้ยงดีครับเบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นพี่น้อง แม่บ้านๆ แต่ว่าต้นโตเนื้อหนังดีๆแยกลูกมา พร้อมผสมเนาะ
ครับ
พร้อมผสมแล้วพี่น้องเปิดเท่าใดลูกแม่นี่
เปิดไว้สองหมื่นสองครับ
โอ้ยพี่น้องราคางัวยี่สิบสองบ่แม่นตัวหน่อยเด้พี่น้องยี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันแม่นี่ล่ะ
แม่นี่เปิดไว้สองสองหมื่นครับ
สองหมื่นซื่อๆ
แม่นครับ
ปาดพี่น้อง ราคางัวสองหมื่นซื่อๆเด้พี่น้องแม่บ้านๆอยู่แต่ว่ากับพ่อเลี้ยงสองหมื่นถ้วนพี่น้องตัวนี้สูงท้ายสูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นยาวต้นโตดีแม่บ้านๆแต่ว่าราคาเกษตรกรมากเลยพี่น้องราคาพอต่อรองทั้งสองตัวสองซื่อๆกับสองสองเนาะสองตัวต่อใส่กันสองตัวแห้งถึงเนาะเพิ่นว่าโอเคเพิ่นมาจากไสลูก
มาจากร้อยเอ็ดเท่านี่แหละ
ร้อยเอ็ดเฮาเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่ ตัวนี้สาวอยู่เนาะ ตัวนั้นจึงแยกลูกสองหมื่นสองสองผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองต่อใส่กันแห่งถือเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ครับ มานกันแน่หรอบ่ครับ
ก็บ่ทันได้ขายอยู่
ว่าถ้าได้ขายอยู่สิได้ขายบัดนี้ล่ะ <laughs> แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาว
โอ้ยสมัยยาวเขาเอิ่นว่ารถไฟพี่น้องยาวอ่านลาดปานรถไฟเขาเอิ่น แต่ว่าสีออกกาบไรแน่เนาะสีออกนวลๆแน่เบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องเปิดเท่าใดครับซ้ำนี่
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นกับสี่พันพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสมพี่น้องยาวอาลาดเขาธรรมชาติเด้พี่น้องบ่ได้ตกแต่งหยังเขาเพิ่นพี่น้อง ยาว โตนโตยาวพี่น้องนี่อัตลักษณ์เพิ่นคือยาวเลยงัวตัวนี้ ง่วงเง่านี่จะให้เนื้อหลายเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแม่นเด้ นัวตนโตเง่าตนโตดีพร้อมผสมเขาธรรมชาติอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันตัวนั้นแม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ตัวนั้นก็แม่นปาดเบิ่งเบิ่งตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน
สี่สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พัน ตัวนั้นนี่
ตัวนั้นสี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พัน ห่างกันพันหนึ่งมาเบิ่งบาทพี่น้อง
หมื่นหนึ่งห่างกันหมื่นหนึ่ง
มันเป็นจังไดคือมามา ต่างกันหมื่นหนึ่งมาเบิ่งเอาพี่น้อง มันบ่ต่างจังไดเบิ่งเนื้อหนังพี่น้องสีสันเนาะแม่นเบิดเลยเนาะ เอ้ยเนื้อหนังมังสาตัวนั้นพี่น้องถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบร้อยห้าสิบพร้อมผสมคือกันเนาะ พร้อมผสมสีพี่น้องแดงจึงคืงน้ำไตงามแข้งขาดีเบิดพี่น้องตัวนี้ ดีเบิดบ่มีตำหนิบ่มีหม่องตีงามอีหลีพี่น้องสี่สี่ สามสี่ สองตัวเนาะ โอ้ยโอ้ย
ตัวนั้น
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นเศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดตัวนี้
ตัวนี้เศร้าสาม
เศร้าสามปาดเพิ่นได้มาสามสี่แม่สาวเอาไปตั้งฟาร์มได้ตัวนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สี่สิบสี่เลี่ยงลำดับความงาม มันงามของเพิ่นอีหลีได้พี่น้องเลยตัวนี้สี่สิบสี่นี่พร้อมผสมบ่แม่นเพิ่นเป็นสัตว์แล้วบ่ เนาะ
บ่ทันได้เป็นอยู่
นี่กำลังเป็นสัตว์ที่ผมว่านี่นี่ตัวนี้กำลังเป็นสัตว์เอาไปใส่พอดังๆสีสันป้าโทษขั้นแต่งเขานี่ว่าบ่เป็นแล้วพี่น้อง อ้าว มันส้นกันละเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามเพิ่นมาจากไส
กันทราวิชัย
กันทรวิชัยมหาสารคามทบทวนยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สี่สิบสี่เนาะอุ้ยมาเบิ่งดาวเด่นเพิ่นสี่สิบสี่พี่น้อง คันซื้อไปสี่แม่สาวนี่ตั้งฟาร์มได้ งามเลยล่ะ อุ้ยพี่น้องงัวเพิ่นได้มามื้อนี้กันทรวิชัยสารคามเพิ่นได้มา โอเคเลยขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งเอาเป็นตาซื้อไปเลี้ยงอันเศร้าสามนี่ก็เป็นตาซื้อเนาะเป็นตาต่อรองเศร้าเจ็ด สามสิบสี่ สี่สิบสี่ทบทวนให้เพิ่นดูๆเพราะว่ามันถือพี่น้องมันเป็นตาซื้อ อ้าวมันมานครับผม พี่น้องมาปิดคลิปกับงัวบ้านบ้านเฮาปิดคลิปกับดาวเด่น บุ้ยพี่น้องสายบ้านบ้านเฮาเด้พี่น้องนี่ สิบเท่าไหร่ก็สิบเจ็ด โอ้สิบห้าป้าเฮงไปวายเพิ่นหลายสิบห้าเท่านั้นพี่น้อง เว้ย โตบักใหญ่หนึ่งสิบห้าเพิ่นว่าสีกับบักสีกับสีงามเนาะเขาเอิ้นสีบักตาลสุกพี่น้องสีงามแม่บ้านบ้านไทยจี้เฮาพี่น้องแม่แนวนี่แพรพื้นดีราคานะพี่น้องสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ ต่อรองเอาสมาถือแต่พี่น้องปิดคลิปกับงัวสายบ้านๆเฮาไทยกระโดนนี่แหละผู้ใดสนใจงัวแบบนี้พี่น้อง คำตอบได้เลยตอบโจทย์ได้เลยตัวนี้สิบห้าราคาพอต่อรอง ได้มาตัวเดียวบ่ลูก
สิบเอ็ดตัว
ป้าโทษได้ขายเบิดล่ะ
ตั้งแต่ขายจากตัว
โอ้ย ใส่อยู่ใส่เนี่ย
แม่มันตัวจุ่ม
โอ้ยสิบเอ็ดตัวเพิ่นได้มาแต่ว่าตัวนี้มันคือพอซื้อแต่สิบห้าเนาะปิดคลิปกับตัวนี้ล่ะ
ไปเห็นแล้วว่าได้ไปเห็นบุญเนี่ยท่าน
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ย
สามสอง สองตัว เดี๋ยวลูกมัน
ไปละไปละไปละ
ลูกแมวเนี่ย
ขออนุญาตเบอร์โทรในลูกตัวนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
ศูนย์สามสามสี่
ศูนย์สามสามสี่เพิ่นมาจากไสลูก
มาตลอดเห็นเนี่ยครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้แล้วเนาะสิบห้านี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่พันธุ์แม่ไทยจีเฮาต้นโตดีเนื้อนางดีอ้าวขอบคุณหลายๆหมาลูก โอเคเลยบ้านสมหวังชนะบ้านสมหวังงามพาพี่พี่น้องมาชมงามงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจ๋ชมพู่บุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้ครบทุกตัวแต่ก็ได้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายของอยู่ของอยู่ฟาร์ม อ่ะก็คงสิพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ